ນີ້
เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ เซ็นทรัลพลาซ่า บริเวณชั้นที่ 1 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ນີ້ເນາະທຸกคน เซ็นทรัลศาลายา คนก็บ่ค่อยหลายปานใด ยอมรับว่าคนน้อยเนาะ บ่คือเซ็นทรัลปิ่นเกล้า แต่ว่าห้างใหญ่อีหลีทุกคนเนาะ นี่ ก็นั่งจอคอจะแคกันแล้วบัดนี้ เจ้านายก็พากันไป เจ้านายก็ไปซื้อของอุปกรณ์การเรียนของน้องเนาะ ลูกน้องก็พากันย่างหลิ้น แล้วก็นั่งถ้าจะคอจะแค เป็นจั่งใดเฮ้ย สมาว่าเป็นจั่งซี้ เป็นจั่งใด สมาว่าเป็นจั่งซี้
ฟังลิ้นเขาปิดแล้วพี่น้อง
เออ ก็เด้อ
นั่งถ้าโซ่เซเว่
ก็เลยเศร้าแทนน้องบ่
แม่น
นี่นะคะ น้องนุชดาวก็นั่งเศร้านะคะ นั่งเศร้าโศกเสียใจแทนน้องนะคะ เนื่องจากว่าเครื่องเล่น
เขาปิด
เขาปิดแล้วนะคะ น้องต้อยก็นั่งจะคอจะแคเหมือนเดิมเนาะ น้องต้อยเนาะ
สไตล์คือไม่พูดไม่จา
สไตล์น้องต้อยก็คือเงียบๆ
เอาไปซื้อของเล่นแทน
สงบเสงี่ยม
เอาไปซื้อของเล่นแทน
นี่เนาะทุกคนเนาะ ของเล่นก็ปิดแล้ว นี่ในโซนนี้เนาะ ไป เดี๋ยวสาวแพรสิพาไปเบิ่งเนาะ ก็บ่มีหยังหลายดอกทุกคนเอ้ย ก็พากันย่างเลาะ ย่างหลิ้นตามประสาคนมีเงิน <laughs> เว้าแล้วก็อยากหัว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีบาทหนึ่งก็ย่างได้นะเนาะ แน่นั่งรถก็ฟรีเฮ้ย ค่ารถก็ฟรี อันนั้นค่ารถก็ฟรี ค่าเฮือก็ฟรีทุกคนเนาะนี่ นี่เนาะ ก็มีหมีโตใหญ่ๆ คือเก่าคือเดิมเนาะ ร้านอาหารเขาก็เริ่มปิดกันเบิดแล้วทุกคนเอ้ย พู้น นั่งจอคอจะแค นี่แหละ ตามนี้แหละทุกคนเนาะ เป็นไงคะบอสก้า รู้สึกยังไง รู้สึกเหงาเศร้าสร้อยเหรอลูก เพราะว่าของเล่นมันปิดแล้วเนาะ ของเล่นเรามีแล้ว เราไม่ซื้อ ถ้าจะซื้อต้องขออนุญาตมาม่า
ก็นี่มันรุ่นที่เราไม่มี
ถ้าออสการ์อยากจะซื้อ เดี๋ยวรอขอเงินกับมาม่าลูก เพราะว่าพี่แพรเงินไม่พอถึงจะซื้อของเล่นให้ออสการ์นะคะ พี่แพรมีไว้เฉพาะซื้อขนมเท่านั้น แต่ว่าซื้อของเล่นไม่มีนะครับ นี่นะคะทุกคน โอ้โห นั่งเบิดจะคอจะแค เอามือไปนั่งไป เอามือไปนั่งไป เออ นั่งเศร้าโศกเสียใจ บ่มีของเล่นบัดนี้ แทนที่เด็กน้อยแล้วสินั่งเสียใจ บัดสุดท้ายเพิ่นผู้ใหญ่นั่งเสียใจแทนเอ้ย <laughs> <laughs> เนาะทุกคน
โอ้ลูกแม่
โอ้ยโอ้ยลูกแม่ ของเล่นทำไมมันไม่เปิดให้เราทำไมมันต้องปิด
โอเคโอเคโอเค
ออก้า ออก้าเราปล้นเลยไหม เราปล้นกลับบ้านเราไหมไปเปิดเองโอเคไหมดีไหม
ปนของเล่นกลับบ้านเราไหม
เอาไหม
เอาหรอกไปด่าเขาดีกว่า
อ้าวทำไมอะคะ
โอ้ย
ทำไมด่าเขา
ทำไมอ่ะ
ก็เขาไม่ยอมเปิดให้เรา
โอ้นั่นน่ะสิไปด่า <laughs> โอ้ดูก่อนเอ้ยน้องสะแพโหดขนาดเด้อ
โหดมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงนะพี่ต้องขอดูรูปหน่อยดิ ทำไมมันมืดแบบนี้อ่ะ
อ่ะก็นั่นน่ะสิไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงให้ละเมิดนี่เนาะทุกคนเนาะ
งงมากเลย เปิดแฟลชน่ะ
ก็บ่มีหยังเลยนี่แหละก็ประมาณนี้แล้วเนาะทุกคนเอ้ยอ่ะ
ดูพี่ดูหน่อย
สะแพก็สิขออนุญาตจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เด้อทุกคนเอ้ยก็บ่มีหยังหลายแหละอ่ะ ถ่ายเบิ่งภาพเบิ่งบรรยากาศน้องก็พากันลินทรายอาบน้ำหยังเรียบร้อยแล้วก็พากันมาย่างลินตามประสานี่แหละ เนาะทุกคน
อะไรของเขาวะ
จังไรก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เด้อบ๊ายบายน้องต่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่แพรด้วยนะคะ
บ๊ายบาย โอเค ทุกขอบคุณเด้อไปเลยเด้อบ๊ายบาย